สวัสดีค่ะ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่ สาม ส่วนหน้า ขอรายงานการปฏิบัติงานประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ค่ะ
ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาว พายุฝนฟ้าคะนอง และมีลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ยอดดอยอุณหภูมิ ห้าถึงสิบสาม องศาเซลเซียส คุณภาพอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สามสิบหกถึงเจ็ดสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พี เอ็ม สิบ อยู่ที่ สี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ เอ คิว ไอ อยู่ที่ สี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพถึงดี จุดความร้อนสะสม สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือพบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง จุด อยู่ในป่าอนุรักษ์ หกสิบห้า จุด เขตสปก ยี่สิบ จุด ป่าสงวน หกสิบเก้า จุด พื้นที่ทางการเกษตร สามสิบสาม จุด ชุมชนและอื่นๆ ห้า จุด ส่วนการปฏิบัติงานรองหัวหน้าส่วนปฏิบัติการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าร่วมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองณศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กจังหวัดเชียงใหม่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าดำเนินการจัดทำรายงานพิเศษเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือณกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้ากองพลทหารราบที่เจ็ดประชาสัมพันธ์ป้องกันไฟป่าให้กับประชาชนในพื้นที่บ้านห้วยละอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ดลาดตระเวนป้องกันไฟป่าที่ฐานปฏิบัติการต่างๆจำนวนสามฐานและประชาสัมพันธ์ป้องกันไฟป่าที่บ้านห้วยเอี้ยที่บ้านดอยคูอำเภอปางมะผ้าและร่วมกับสถานีควบคุมไฟป่าแม่ฮ่องสอนและประชาชนในพื้นที่ทำแนวกันไฟที่ป่าชุมชนบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนมณฑลทหารบกที่สามสิบสองตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่จุดสกัดทางขึ้นดอยพระบาทและลาดตระเวนป้องปรามการลักลอบเผาป่าในพื้นที่บ้านไร่ศิลาทองบ้านต้นต้องอำเภอเมืองและพื้นที่ป่าชุมชนบ้านห้วยฝายอำเภอเมืองจังหวัดลำปางมณฑลทหารบกที่สามสิบสามประชาสัมพันธ์งดการเผาในพื้นที่โล่งและอันตรายที่เกิดจากฝุ่นควันทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพภาคที่สามจังหวัดเชียงใหม่มณฑลทหารบกที่สามสิบห้าประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจงดเผาในพื้นที่ทางสถานีวิทยุกองทัพภาคที่สามจังหวัดแพร่มณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดและประชาชนจิตอาสาร่วมกันทำแนวกันไฟที่สันเขื่อนดอยงูและบริเวณพระธาตุแม่เจดีย์ระยะทางเจ็ดกิโลเมตรมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดประชุมขับเคลื่อนการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันระดับอำเภอโดยมีปลัดอำเภอชำนาญการพิเศษเป็นประธานมณฑลทหารบกที่สามร้อยสิบร่วมกับส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ดำเนินการสร้างฝายชะลอน้ำณบ้านศรีคีรีรักษ์อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากกอรมนจังหวัดลำปางแจ้งผลดำเนินงานของหมวดทางหลวงศพปราบออกดับไฟที่ทางหลวงศพปราบเกาะคาสถานีควบคุมไฟป่าพระบาทม่อนพญาแช่ดับไฟป่าที่อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยในพื้นที่บ้านดงอำเภอเมืองและที่อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยในพื้นที่บ้านปู่จ้อยอำเภอเมืองสถานีควบคุมไฟป่าแม่วะดับไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่วะ อำเภอแม่พริก อบต.วังแก้ว จัดทำแนวป้องกันไฟป่าในเขตอุทยานดอยหลวง และประชาชนบ้านต้นพึ่ง อำเภอวังเหนือ ทำฝายชะลอน้ำเพื่อกักเก็บไว้ใช้บรรเทาสาธารณภัย กอรมนจังหวัดสุโขทัยแจ้งผลดำเนินงานของอบต.ไทยชนะศึก เข้าดับไฟในพื้นที่การเกษตร ตำบลไทยชนะศึก อำเภอทุ่งเสลี่ยม และหน่วยป้องกันรักษาป่าห้วยไคร้ เข้าดับไฟที่ป่าชุมชนบ้านห้วยไคร้ อำเภอศรีสัชนาลัย กอรมนจังหวัดอุตรดิตถ์แจ้งผลดำเนินงานของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่จริม ออกดับไฟที่ป่าลำห้วยสองห้อง บ้านสองห้อง ที่ป่าลำห้วยหินปูน บ้านนาไร่เดียว อำเภอฝากท่า หน่วยป้องกันรักษาป่าที่อุตรดิตถ์เจ็ด นานำ ดับไฟป่าที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าน้ำปาด ป่าฝากท่า อำเภอฝากท่า หน่วยป้องกันรักษาป่าที่อุตรดิตถ์แปด ห้วยน้อยกา และประชาชนในพื้นที่ ทำแนวกันไฟในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าน้ำปาด บริเวณป่าบ้านห้วยยาง อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ กอรมนจังหวัดพะเยา แจ้งผลดำเนินงานสถานีควบคุมไฟป่าดอยผาช้าง จัดทำแนวกันไฟบริเวณตำบลขุนควร อำเภอปง จังหวัดพะเยา กอรมนจังหวัดกำแพงเพชรร่วมกิจกรรมแผนระดมพลปฏิบัติการดับไฟป่าในพื้นที่ป่าไม้ สาธิตการทำแนวกันไฟ และการดับไฟป่าเสมือนจริง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธาน กอรมนจังหวัดพิษณุโลกแจ้งผลดำเนินงานของสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สี่ ดับไฟป่าจำนวนหกครั้งในพื้นที่อำเภอนครไทยและชาติตระการ สถานีควบคุมไฟป่าภูสอยดาว สถานีควบคุมไฟป่าภูเมี่ยง ภูทอง และสถานีควบคุมไฟป่าทุ่งแสลงหลวง ออกลาดตระเวนป้องกันไฟป่าในพื้นที่รับผิดชอบ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลก ประชาสัมพันธ์งดการเผาพื้นที่เกษตรในพื้นที่ตำบลปากโทง อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก อบต.หอกลองดำเนินการฉีดน้ำเพื่อลดฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่รับผิดชอบ
เพียงหยุดเผาป่าต่อลมหายใจให้ชีวิตค่ะ